วอดก้ามาร์ตินี่แก้วหนึ่ง ขอแบบเขย่านะ อย่าคน ได้ครับคุณบอนด์ เจมส์ บอนด์
โอเค คัท
อ๋อ ขอโทษที นี่วอดก้าของจริงเหรอเนี่ย
คือวอดก้าขวดนี้มันเป็นสปอนเซอร์ของเรา เขาอยากให้ใช้วอดก้าจริงอะแล้ว
โอเค ไม่เป็นไร ขอแต่ให้ผมรู้ว่ามันเป็นของจริงเนี่ย
ซีน 12 เทค 4 แอคชั่น
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับสกายฟอลมั้ง
เสียงเริ่มแปลกแล้ว เอาใหม่ดิ
บอกทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับสกายฟอล
โอ้ย คัท
ทำไม
ก็มึงมั่วหมดแล้วไง เมาหรือเปล่าเนี่ย
เอาใหม่ก็ได้
ซีน 12 เทค 10 แอคชั่น
นายรู้อะไรเกี่ยวกับสกายบอล วอดก้ามาร์ตินี่แก้วหนึ่ง เอาแบบเขย่ามานะ อย่าคน และอย่าคน อย่าเสือกคน ฉันโตแล้วอ่ะ จะทำอะไรก็ได้อ่ะ ดังนั้นนะ เอามาเลย วอดก้ามาร์ตินี่ใส่ชีส
คืนนี้จะถ่ายเสร็จไหมเนี่ย ซีนเดียวเนี่ย
ขอวอดก้ามาร์ตินี่แก้วหนึ่ง เขย่ามานะ อย่าคน ได้ครับคุณบอนด์ เจมส์ บอนด์ ถุย บอกแล้วว่าอย่าคน
เละเทะแล้วไอ้เหี้ย
อะไรนะ พากย์เอาได้ไหมตรงนี้ ได้
ส้นตีนเลย ทำหนังกูเละ